มาแล้ว สวัสดีค่ะ ครูผึ้งค่ะ มาจ้า เห็นกันไหม มาแล้วค่ะวันนี้ เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ รอแป๊บหนึ่งเนาะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ เอะเอะ มามา ตึง โอเค มาค่ะ มาค่ะมา เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ สวัสดีค่ะครูผึ้งค่ะ ดึงดึง เดี๋ยวนะคะ โอเค กำลังแปลกใจได้ยินเสียงชัดเจนเนาะเพราะว่าเช็คเสียงแล้วชัดเจนค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะหนูแคท ไปเที่ยวกับน้องพิมพ์สนุกไหมสนุกค่ะแต่วันนี้มันอากาศเย็นเนอะ วันนี้อากาศเย็นทั้งวันเลยค่ะไปนั่งทานข้าวก็ระหว่างลมทะเลเนอะอากาศเย็นมากค่ะเพราะกับกรุงเทพไม่เหมือนกันเลย <laughs> อากาศคนละเรื่อง แต่ไปประจวบมาค่ะก็ ไม่ได้เล่นน้ำเลยสักนิดนึง <laughs> แต่อากาศเย็นดีค่ะรอเพื่อนๆสักครู่นะคะกับวันนี้ในหัวข้อเรื่อง อะไรล่ะจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะ ขออนุญาต เดี๋ยวว่าเรากันนั้นกันนี้เลย <laughs> จำอันยังไม่ได้ สักครู่สักครู่คอยเพื่อนๆมานะคะสักครู่หนึ่งนะคะ อ๋อโอเค โอ้สวัสดีค่ะพี่มิโกะสวัสดีค่ะหนูแคท งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะสวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามานะคะสวัสดีหนูแคทสวัสดีพี่มิโกะและสวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะวันนี้เรามาคุยกันวันนี้มาแบ่งปันนะคะกับเรื่องของความอ่อนโยนที่สะท้อนออกมาจากภายในของเราผ่านการวาดmandalaค่ะจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนนะคะมีหัวใจเป็นเด็กมีความอ่อนโยนนะคะเราทุกคนมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองและมีความอ่อนโยน ด้วยกันทุกท่านนะคะขอสวัสดีค่ะโค้ชซีสวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะโอ้ จะบอกว่าวัน เมื่อวานเนาะก็ได้ใช้สีเทียนระบายภาพmandalaคือใช้สีเทียนครูเพิ่งอยากถามเหมือนกันนะคะทุกท่านคะ ตั้งแต่เป็นเด็กเนาะเราเริ่มจากการฝึกการระบายสีด้วยสีเทียนตั้งแต่ตอนอยู่อนุบาลประมาณสัก 3-4 ขวบเนี่ยเราจะเริ่มใช้สีเทียนเพื่อฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของเราให้เราได้มีกำลังในการระบายณปัจจุบันเนี่ยค่ะยังคงมีใครไหมคะที่ยังหยิบสีเทียนขึ้นมาระบาย ครูเพิ่งเชื่อว่าน้อยมากเลยค่ะน้อยมากเลยแล้วเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะระบายสีเทียนมัน ไม่ค่อยสวยครูพึ่งก็กลัวนะกลัวไม่สวยเหมือนกันกลัวออกเหมือนกันเพราะว่าสีเทียนมันต้องใช้พื้นที่เยอะๆเนาะในการระบาย เพราะฉะนั้นแต่ตอนเป็นเด็กอะค่ะ เราจะไม่ได้มานั่งคิดว่ามันสวยหรือไม่สวยเราก็แค่ลงมือทำแค่ลงมือทำจริงๆนะแล้วมันจะออกมายังไงอะเราก็อุ้ยสนุกสนานจริงไหม นี่แหละแล้วพอเรามาโตขึ้นนะคะ พอเรามาโตขึ้นนะเราจะไม่ค่อยได้ใช้สีเทียนกันแล้ว เราจะหันไปใช้สีไม้สีเมจิกสีอะไรต่างๆนานาเพราะเรารู้สึกว่า สีเทียนอาจจะมีหลากหลายความรู้สึกแหละเกิดขึ้นมาระหว่างที่เราจะหยิบสีเทียนแต่สีเทียนวันนี้ที่ครูเพิ่งเห็นมันก็สดใส แล้วมันให้อารมณ์แบบ กับ อะไรความรู้สึกการเป็นเด็กอะค่ะกลับมาลองกลับมาย้อนระลึกถึงตัวเองดูนะคะว่าณวันนี้เราได้กลับไปเป็นเด็กบ้างไหมค่ะในชีวิตประจำวันของเราเราแต่คิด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 แล้วคิดคิดเยอะมากเราทุกคนนะคะจะบอกว่าพอเราเติบโตเกิดประสบการณ์ในการเรียนรู้ประสบการณ์ในการทำงานประสบการณ์ต่างๆมากมายค่ะที่หล่อหลอมเราทำให้เราอะค่ะเกิดความคิดแล้วก็ ต้องคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นเหตุผลก็จะมา support ทันทีค่ะอารมณ์ความเป็นเด็กน่ะมันก็หายไปเพราะนั้นการลงมือทำในแต่ละสิ่งอะค่ะเราจะเกิดความกลัวๆกล้าๆในการที่จะก้าวลงไปในการลงมือทำบางอย่าง เราจะรู้สึกว่าเอ้ย ยากจังเนาะ ทำไมต้องหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลทำไมต้องมาทำอะไรแบบเด็กๆบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราระบายสีมันดาร่าเนี่ยด้วยสีไม้หรือด้วยสีเมจิกเนี่ยมันก็แค่ระบายความเครียดหรือการจดจ่อให้เกิดสมาธิแต่จริงๆแล้วอะค่ะในทุกๆสรรพสิ่งรอบตัวเราอะค่ะคือการเรียนรู้ค่ะถ้าเราอะค่ะเอาเข้ามาน้อมเข้ามาใส่ตัวเองแล้วเราได้ลองสังเกตใคร่ครวญสังเกตตัวเองให้ชัดขึ้นจากการทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ค่ะ แล้วก็น้อมเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันกับการใช้ชีวิตของเราให้เป็นปกติ เพียงแต่ว่าในแต่ละวันนะคะเราไม่ทันสังเกตตัวเองเท่านั้นเองเพราะเราทำทุกสิ่งทุกอย่างตามความเคยชินของเราค่ะเราก็เลยไม่เห็นความอ่อนโยนไม่เห็นอีกด้านหนึ่งของความเป็นเด็กในตัวเราที่ยังคงมีอยู่นะเราทุกคนมีหัวใจเป็นเด็กทุกคนเลยนะหัวใจแห่งความสดใสร่าเริงมีอยู่แล้วในทุกๆคนเลยค่ะไม่ใช่ไม่มีเพียงแต่เราหลงลืมเขาไปแล้วเราก็ปกป้องตัวเราเองอะค่ะว่าเราเป็นแบบนั้นไม่ได้เราเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วเราก็ เรียกว่าอะไรอะเราก็ใช้ความคิดกับการที่ เราเป็นแบบนั้นไม่ได้ว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราต้องดูดีดูแบบว่า ดูดีล่ะอะดูดีในทุกๆด้าน จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราเอาหัวใจของเด็กอะค่ะเข้ามาเสริมในตัวเราแล้วเราทำอะไรที่ทำไปด้วยความสนุกอะค่ะทำทั้งที่เขาพูดกันว่าทำทั้งที่กลัวแล้วเราเสริมความสนุกความเป็นเด็กลงไปอะค่ะเราจะรู้สึกว่าพอมันสนุกอะค่ะมันจะเกิดการโฟเหมือนเด็กๆเขาระบายสีเนาะเขาจะ สนุกสนานเหมือนครูเพิ่งเห็นน้องพิมพ์มานั่งดูคลิปของน้องพิมพ์ใหม่ในการระบายสีเขาก็ระบายสนุกสนุกของเขาไปเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยแต่พอเราอะค่ะเราจะมาคิดว่าช่องนี้จะระบายสีอะไรช่องนี้จะเป็นยังไงสีจะเรียบเนียนไหมมันจะออกไหมครูผึ้งเห็นการระบายออกของครูผึ้งด้วยซ้ำไปแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะค่ะ ได้ออกนอกกรอบ คือระบายออกก็แล้วยังไงมันก็ออกเป็นสีไม่สวยแล้วยังไงมันเห็นอะไรมากมายเลยค่ะที่เราออกนอกกรอบของเราขยับออกมาเรื่อยๆค่ะทีนี้ลองกลับมาดูค่ะว่าหัวใจเราอะค่ะเพราะด้วยการที่เราเป็นผู้ฝึกเนอะการวาดมันดาร่าหรือการระบายสีมันดาร่านะคะไม่ได้จะบอกว่ามันช่วยปลอบประโลมช่วยทำให้ใจเราอ่อนโยนขึ้น อันนี้ต้องบอกว่าใจเราอ่อนโยนขึ้นจากการวาดมันดาร่าเมื่อเราได้สังเกตตัวเองอย่างชัดเจนนอกเหนือไปจากปลอบประโลมทำให้ใจเราอ่อนโยนเขายังช่วยเคลียร์ตัวเราเองด้วยนั่นแหละนี่แหละค่ะคือประโยชน์ของการวาดมันดาร่าหรือการระบายสีมันดาร่านอกเหนือไปจากการฝึกสมาธิบางครั้งเราเคร่งเครียดไปนะคะ เคยเป็นไหมที่แบบว่าเป็นคนจริงจังอะจริงจังมากครูผึ้งก็เป็นนะโคตรมหาจริงจัง <laughs> ทำอะไรมันต้องแบบว่าต้องดูดีต้อง perfect เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย perfect แล้วค่ะไม่ค่อยมีการ perfect อยู่ในตัวเราเพราะเราเกิดจากการถ้าสำหรับครูผึ้งนะอันนี้ต้องบอกว่าในมุมมองของครูผึ้งนะคะ มันเกิดว่าพอเราต้องทำให้มันเป๊ะต้องมีระเบียบ1 2 3 4 5แล้วมันต้องอยู่ในกรอบต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นพอมาเริ่มใช้สีน้ำเนาะสีน้ำมันจะต้องควบคุมน้ำอ่ะมันจะไหลออกไปอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเลอะเปื้อนแล้วก็จะรู้สึกหงุดหงิดตัวเองทุกครั้งที่มันเฮ้ยทำไมมันเปื้อนทำไมมันเลอะทำไมมันควบคุมไม่ได้ เราถึงได้เห็นตัวเองชัดเจนว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบควบคุม ไม่ให้มันออกนอกกรอบทลายกรอบก็ไม่ได้จบพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะแต่ว่า เห็นว่าเราต้อง export เราต้องอะไรอะ ต้องคิดสินค้าใหม่ๆเนอะต้องสามารถเสนอแนะนำสินค้าใหม่ๆได้ แต่ปรากฏว่าเรากลับอยู่ในกรอบของเราเยอะมากนี่แหละมันดาร่าเลยทำให้เราอะค่ะเห็นบางสิ่งบางอย่างได้สัมผัสบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราได้ออกนอกกรอบของตัวเองมันก็จะมีความรู้สึกปิ๊งแวบหรือความคิดอะไรบางอย่างที่มันสร้างสรรค์เขาเรียกว่า creativity เนอะที่เราสามารถสร้างสรรค์บางอย่างเกิดขึ้นมาอย่างการวาดมันดาร่าให้เราวาดลายเดิมลายเดียวกันตลอดเวลา ครูผึ้งก็เชื่อว่า มันไม่ออกมาเหมือนเดิมเพราะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วภาพอะค่ะครูผึ้งถ้าใครเคยเห็นภาพของครูผึ้งเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเนาะ มันอยู่ในเฟซส่วนตัวครูผึ้งแหละจะเห็นว่าเส้นแต่ละเส้นไม่ได้สวยงามอย่างวันนี้ครูผึ้งพูดได้ว่าเส้นไม่ได้สวยงามอย่างวันนี้แล้วครูผึ้งเชื่อหลายๆคนเนี่ย เริ่มต้นของการฝึกอะค่ะเส้นก็จะไม่ได้ตามใจหยุดไม่ได้ตามที่เราอยากให้หยุดมันเป็นเช่นนั้นครูผึ้งก็เป็นค่ะไม่ใช่ไม่เป็นเพราะครูผึ้งก็เป็นผู้ฝึกเหมือนกันแล้วเราเห็นถึงการอ่อนโยนและการหยุดเป็นของตัวเองเพิ่มมากขึ้นเส้นเราคมชัด เส้นเราหยุดเป็นหยุดในที่ที่ควรหยุดเส้นมันจะต่อกันออกมาสวยงามและด้วยจิตใจที่เราอ่อนโยนขึ้นอ่อนโยนขึ้นจากการวาดมันดาลาที่เขาปรับสภาวะเราอะค่ะให้เราอ่อนโยนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเห็นเส้นมันสวยงามออกมาจากภายใน เพราะจิตเราอ่อนโยนค่ะจิตเราอ่อนโยนแรกๆเนี่ยเครียดมากเครียดมากที่มันต้องเรียนรู้ยังไงมันต้องทำยังไงลมหายใจมันต้องอยู่แบบไหน อุ๊ยสารพัดค่ะสารพัดเลยสำหรับการเริ่มต้นการวาดมันดาลาอันนี้ครูผึ้งเป็นกำลังใจให้คนที่เริ่มวาดมันดาลาใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลยนะคะทุกคนเป็นแบบนี้ เราเรียน เราเขียน เราลากลายเส้นน่ะเป็นปกติแต่พอเราตั้งใจอะค่ะตั้งใจอยากจะจุดนี้ไปจุดนี้มันต้องหยุดตรงนี้เห็นไหมมันตั้งใจมากค่ะมันตั้งใจมากแล้วความตั้งใจมากนั้นนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นกดดันตัวเอง เคยเป็นไหมสังเกตตัวเองไหมคะเฮ้ยก็ฉันตั้งใจไงเฮ้ยมันก็ดีนะตั้งใจ แต่อย่าเผลอค่ะอย่าเผลอไปกดดันตัวเองว่ามันต้องออกมาดีค่ะ มันจะออกมาเป็นยังไงก็แค่ยอมรับตัวเราเองอันเนี้ยมันจะเกิดจากการยอมรับ สวัสดีค่ะโค้ชซี่ <laughs> มันเกิดจากการยอมรับตัวเองจริงๆนะแล้วก็ไม่ว่าเส้นมันยังไงให้เราทำอะไรเปิ่นเป๋อ <laughs> ให้มันทำอะไรสนุกสนานก็เพียงกลับมายอมรับตัวเราเองค่ะเท่านั้นเองแล้วเราจะอ่อนโยนขึ้นเพราะว่าเรายอมรับตัวเราเองมากขึ้นเราก็จะให้อภัยตัวเองมากขึ้นเราจะไม่กดดันตัวเอง ครูผึ้งเชื่อว่าทุกคนอยากดีอยากสำเร็จไวอยาก มันมีความอยากกำกับอะ ความตั้งใจกับความอยากมันก็ใกล้ๆกันเนาะมันตั้งใจมากเพราะนั้นถอยความตั้งใจออกมาก่อน ถอยออกมาเล็กๆน้อยค่ะถอยออกมาแล้วก็ทำไปอย่างสบายๆแค่เพียงถ้าครั้งนี้มันอยู่กับลมหายใจไม่ได้มันอยู่กับปลายปากกาไม่ได้เอาใหม่ เริ่มใหม่มันคือการทำซ้ำซ้ำซ้ำจนเราเห็นมันเป็นเรียกว่าอะไรอะมันดาร่าสำหรับครูผึ้งมันคือที่พื้นที่ของเราเนาะในการสังเกตตัวเราเองอะค่ะมันเป็นพื้นที่แห่งการสังเกตตัวเราเองเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นพื้นที่การสังเกตของเรามันเป็นพื้นที่การฝึกฝนของเราอะค่ะ เพียงลงมือทำค่ะลงมือทำและฝึกฝนเท่านั้นเองไม่ต้องกดดันตัวเองว่ามันจะต้องออกมาดีในครั้งแรกมันจะออกมาเป็นแบบไร ก็ยอมรับค่ะแล้วใจเราจะอ่อนโยนกับตัวเราเองไปเรื่อยๆด้วยการที่เรายอมรับตัวเราค่อยๆยอมรับยอมรับยอมรับไปเรื่อยๆ มันจะเห็นความสวยที่เขาบอกว่าสวยจากภายในอะค่ะเพราะว่าใจเราอ่อนโยนเนอะมันก็จะ ความเมตตาในตัวเอง ไม่ต้องกดดันตัวเองว่าเฮ้ยมันจะต้องออกมาเป๊ะเชะเดะตั้งแต่ครั้งแรกเราอาจจะมีสมาธิเราอาจจะอยากแบบว่าภาพมันไม่ได้อยู่ที่ความสวยหรือไม่สวยนะครูผึ้งจะพูดเสมอว่ามันดาร่าไม่ได้อยู่ที่ความสวยหรือไม่สวยสิ่งที่มันสวยงามเนี่ยค่ะที่มันปรากฏอะค่ะมันเกิดมาจากภายในของเราที่มันสวยงามเราถึงเห็นแล้วเราอมยิ้มไปกับภาพได้เราเห็นแล้วเรารู้สึกมีความสุขไปกับภาพได้เพราะภายในเขามีความสุขถ้าเราเครียดเราตั้งใจมันมีความกดดันอยู่ภายในเนอะมันก็จะไม่ทันเห็นว่ามันภาพมันก็จะซ้อนออกมาเป็นอารมณ์แบบนั้นแหละเพราะใจเรายังไม่อ่อนโยนเพราะฉะนั้นสำหรับครูผึ้งมันดาร่ามันคือมันเป็นส่วนมันเป็นแบบฝึกหัดหนึ่งดีกว่าเนอะที่เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราได้เปิดหัวใจของเราออกมาค่อยๆยอมรับและทำให้เกิดความอ่อนโยนมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นสวัสดีค่ะคุณตุ้มสวัสดีค่ะยูมิ เพราะฉะนั้น การฝึกวาดmandalaไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีความสวยความงาม คือภาพมันสวยด้วยตัวมันเองดีกว่า เราไม่ได้ตัดสินเพราะว่าถ้าเราตัดสินว่าภาพนี้สวยหรือภาพนี้ไม่สวยอย่างครูผึ้งทำรูปนี้ เห็นน้องเขาลงเฟซให้แล้วรูปนี้ค่ะครูผึ้งตัดสินตัวเองนะครูผึ้งเห็นเลยนะตัดสินไม่สวย <laughs> ไม่กล้าลงทำหลายวันแล้วไม่กล้าลง แล้วก็ไม่กล้าเขียนด้วยกระเป๋าใบนี้ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่สวย แล้วเราก็ ได้กลับมาเห็นตัวเองด้วยการตัดสินเฮ้ยถามว่าทำมานานเราก็ยังรู้สึกเป็นแบบนี้พอเห็นปุ๊บอะค่ะเห็นความรู้สึกตรงเนี้ยเราเห็นความรู้สึกของเราเราก็ลงมาไข้ควร เราไม่ยอมรับตัวเราเองเนาะตรงไหน เรากำลังตัดสินอะไรตัวเราเอง พอมันเห็นปุ๊บ พอเห็นตัวเองค่ะมุมมองมันเปลี่ยนมันก็เหมือนไอ้นี่เลยอะเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนหางนกยูงเหมือนกันเนาะเหมือนนกยูงลำแพงมันก็สดใสในแบบของเขานะให้มันเป็นแบบไหนเราก็ยอมรับเขาได้ก็แค่นั้นเองค่ะ อันนี้โชว์อยู่ในกลุ่มลังโกริเท่านั้นค่ะภาพเนี้ย <laughs> ยังไม่เหมือนวันนี้น้องเขาลงให้แล้วน้องออยที่เป็นแอดมินเขาลงให้ในเพจแล้วเนาะมันก็อันนั้นคือความรู้สึกของครูผึ้งที่เรียกว่าบันทึก กันหันภูษาโอ้โหชื่อดีจังเลยค่ะโคซี่ กันหันภูษา มันก็เหมือนกับว่าเราอยากทำให้เป็นดอกไม้เบิกบานแหละ ตอนลงสี มีทั้งสีเขียวทั้งสีแดงสีเงินลงไปผสมกันแบบ อันเนี้ยคือหนึ่งแบบฝึกหัดที่ครูผึ้งได้คือพอเรารับรู้ว่าอ๋อเราเกิดอารมณ์แบบนี้ยอมรับค่ะยอมรับตัวเองก่อนนะแล้วความอ่อนโยนในตัวเราอะค่ะมันจะหลั่งไหลออกมา ที่เขียนไว้ที่บันทึกไว้โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นการบันทึกสภาวะอารมณ์ของครูผึ้งที่เกิดจากการเรียนรู้จากการทำภาพ นี่คือสิ่งที่สะท้อนออกมาจากภายในของเราเองแล้วเมื่อเรายอมรับอะค่ะเราก็จะทำมันต่อไปได้มัน ทำได้ลึกขึ้นเรียนรู้ได้ลึกขึ้นถามว่าอารมณ์เนี้ย พอเราเคยเห็นอารมณ์นี้พอเขาผุดขึ้นมาใหม่เราก็จะเห็นมันใหม่แล้วเราก็จะตัดมันได้ไวมากขึ้นมันก็จะไม่ไหลไปมากยาวไกล <laughs> เราก็จะเห็นมันเป็นช็อตช็อตและช็อตมากขึ้นมันก็คือการเรียนรู้ตัวเราทั้งหมดเลยค่ะความอ่อนโยนมันก็จะออกมาปรากฏขึ้น บางครั้งเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ย หน้าตาแบบนี้ไม่น่าอ่อนโยนแต่ปรากฏว่าพอเราคุยกันนะคะ มันมีความสุขเนอะมันมีความเมตตา มีความอ่อนโยนออกมาจากภายในอะค่ะของคน เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าเราตัดสินที่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้ เราตัดสินแค่ภาพปรากฏที่อยู่ตรงหน้าอย่างเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องเข้าไปเรียนรู้ เราต้องเรียนรู้ภายในของเราก่อนอย่างที่ไม่กี่วันนี้ครูเพิ่งพูดถึงเรื่องอย่าเพิ่งเข้าไปนั่งกลางใจผู้คนเนาะ ถ้าเรายังไม่ได้นั่งกลางใจตัวเอง ก็เกิดจากการเรียนรู้ จากภาพมันดาร่าทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับครูผึ้งกับมันดาร่าคือการเรียนรู้ทั้งหมดเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ทั้งหมดเลย การที่เราบอกว่าเราจะไปเข้าใจคนอื่น แต่เรายังไม่เข้าใจตัวเองแม้สักนิดนึงหรือเราเข้าใจตัวเองแค่นิดหน่อยอะค่ะ อย่าเพิ่งไปบอกว่าเราเข้าใจคนอื่น เพราะเรายังไม่เข้าใจตัวเอง เรายังไม่เข้าไปนั่งกลางใจตัวเราเอง เต็ม 100% วันนี้รักตัวเองให้ได้ 100% นะคะเข้าไปอยู่กลางใจตัวเองให้ได้ 100% ค่ะ แล้วเราจะเข้าไปอยู่กลางใจผู้คนได้ เพราะมันเกิดมาจากความรักความเมตตาและความอ่อนโยนภายในจิตของเราเอง แล้วเราจะเผื่อแผ่ออกไปเป็นออร่า ออกไปสู่ผู้คนภายนอกได้ อันนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ วันนี้จะบอกว่ากลับยังไม่ทันถึงบ้านเลย มี แค่บอกไปว่าน้องก้อยค่ะ ผู้สนับสนุนมาส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วันนั้นแค่เมื่อวานเนาะแค่ทักไปบอกเฮ้ยอะไรนะมะเขือเทศราชินีน่ากินมากพรุ่งนี้คงเพิ่งกินมั้งก็บอกน่ากินมาก มาอยู่ น้องมาส่งถึงหน้าบ้านเลยอะคิดดูสิมาวางไว้บนประตูรั้วบนรั้วบ้านเลยค่ะมีทั้งมะม่วงมีกล้วยมีมะเขือเทศราชินีมาวางอยู่บนรั้วบ้านก่อนถึงบ้านเลยค่ะ เนี่ยเป็นความเมตตาของเป็นความรักอะสำหรับครูผึ้งนะเขาคือความรัก ที่เราได้รับอะแล้วเราก็คู่ควรกับการได้รับ เวลาเราได้รับสิ่งเหล่านี้ค่ะเราจะรู้ว่ามันเป็นความรักเนอะเพราะว่าเรามีความรักให้ตัวเราเองค่ะแล้ว เราจะได้รับความรักจากผู้คนเหมือนกันกับเรื่องของการเข้าไปนั่งกลางใจผู้คนเลยค่ะพอเราเข้าไปนั่งกลางใจตัวเองได้อะค่ะเราจะเข้าไปนั่งกลางใจผู้คนได้เช่นกันเมื่อเราเข้าใจตัวเองได้เราจะเข้าใจผู้คนได้ มากขึ้น เมื่อไหร่ที่เราเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราที่มันผุดขึ้นมา อย่าเพิ่งตำหนิตัวเองนะว่าเอ้ย ไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมฉันนิสัยไม่ดีคนส่วนใหญ่จะชอบตำหนิตัวเองเนาะทำไมฉันนิสัยไม่ดีแต่ลองเข้าไปดูลึกๆสิคะเขาต้องการการปลอบประโลมจากเราไหมภายในเรานี่แหละเพราะนั้นก็ถึงบอกว่าเรียนรู้ตัวเราเองอะค่ะให้มันชัดเจนให้มันแจ่มแจ้งแล้วเราจะ เห็นผู้อื่นอย่างแจ่มชัดและชัดเจนแล้วเราจะเมตตาได้เพราะนั้นคือเราเมตตาตัวเองเรามีความรักให้ตัวเองค่ะวันนี้ ครูผึ้งอะเอามาฝากจริงๆเราก็อยากนอนแล้วล่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกันเนาะกับหนูไคกับพี่มิโกะเนาะในคลาสอะไรนะ mandala จิ๊กซอว์ต่อชีวิตก็เดี๋ยวเราครั้งนี้ก็จะไปเรียนเรื่องอะไรกันนะ <laughs> เรื่องการอธิษฐานจิตกับการวาด mandala แล้วก็ครูผึ้งมีคลาสนะคะ Mandala Talk สุดฟิน ก็จะเปิดวันที่24 เดือน 4นะคะก็อันนี้ก็จะสอน mandala วาด mandala แล้วก็จะมีการสะท้อนจากการวาด mandala ออกมาซึ่งมันจะแตกต่างจากคลาส basic ซึ่งหลายๆคนถามว่าก็มีคน inbox มาถามว่าต้องเรียนคลาส mandala basic ก่อนไหมอันนี้ครูเพิ่งบอกได้ว่าไม่จำเป็นนะที่จะต้องเรียน mandala basic ก่อนแต่ถ้าคุณจะไปเรียน mandala basic คุณจะเรียนรู้เรื่องลายมากขึ้นเวลามาทำ mandala เวลามาวาด mandala ใน Mandala Talk คุณจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องวาดลายไหนต่อหรอ มันต้องเป็นยังไงต่อหรอ มันจะวาดได้ผิวมากขึ้นอันนี้สำหรับคำแนะนำแต่ถามว่าจำเป็นต้องเรียน mandala basic ก่อนไหม ไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นเลย แล้วก็ Mandala Talk สุดฟินรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 11 นะคะ เป็นรุ่นที่ 11 ที่เราจะเปิดในครั้งนี้ค่ะ ก็จะบอกว่าก็อาจจะไม่ได้เปิดทุกเดือนแล้ว อาจจะเป็นเดือนเว้นเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งพิเศษเนาะ ก็จะบอกว่าเพราะมันเป็นครั้งที่ 11 แหละ <laughs> เป็นครั้งที่ 11 แหละ ก็ทุกคนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองในการวาดก็เรียนกันทั้งวัน ก็ใครอยากลงทะเบียนก็ inbox ได้นะคะสำหรับคลาสนี้ ครูผึ้งก็อยากทำให้มันเป็นคลาสที่เรียกว่าอะไรอะคลาสในตำนานของครูผึ้งแหละ เพราะมันเป็นคลาสแรก มันเป็นคลาสแรกที่ครูผึ้งเปิด ใช่เลขดีเลข 11 เลขจักรวาลค่ะ และจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ ที่มันราคา 1,111 บาทค่ะ ในครั้งที่ 11 นี้นะคะ จะเป็นราคาพิเศษครั้งสุดท้ายที่ราคา 1,111 บาทค่ะ ซึ่งครูผึ้งอยากทำให้มันเป็น คลาสที่มีความหมายในการเปลี่ยนชีวิตผู้คนเข้าไปสะท้อนชีวิตผู้คนอย่างแท้จริง ถ้าคุณไม่หยุดครูผึ้งก็ไม่หยุดสำหรับคลาสนี้ว่ามันมี follow up 30 วันในการที่เราจะฝึก คือคุณมีครูผึ้งเป็นโค้ชอยู่ตลอดทาง 30 วันน่ะในการลงคลาสเนี้ยเป็นคลาสที่เรียกว่า คุ้มมากอะคุ้มจริงๆที่คุณจะได้เรียนรู้ตัวเองว่าอ๋อเราเป็นคนแบบนี้เราอาจจะไม่เคยเห็นไม่ทันสังเกตตัวเองเฮ้ยเรามีแบบนี้ด้วยเหรออาจจะเกิดปรากฏการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เราพลิก มุมมองของตัวเองไปจากที่เรารู้สึกว่าเราจะบอกว่าอะไรก็ได้นะไม่มีอะไรก็ได้จริงๆนะคะ อะไรก็ได้เป็นแค่สิ่งหนึ่งที่เราอะปลอบประโลมตัวเองค่ะลองเข้าไปดูลึกๆจริงๆแล้วเรามีความต้องการอะไรบางอย่างเรามีความต้องการอะไรบางอย่างในตัวเราเองจริงๆนะแต่เราอะปกปิดความต้องการของเราด้วยคำว่าอะไรก็ได้ซึ่งเข้าไปสังเกตให้ดีเข้าไปสังเกตให้ลึก มันดาร่าทำให้เราอ่อนโยนมากขึ้นจริงๆค่ะแล้วได้เข้าไปเรียนรู้ตัวเราเองให้มันชัด ชัดและชัดเพิ่มมากขึ้นเราอาจจะฝึกมาหลายวิธีแต่หากว่าเข้ามาเรียนครูผึ้งอยากให้วางองค์ความรู้ ลงแล้วก็รับ mandala ไปเต็มๆก่อนแล้วพอเราฝึก mandala ไปครบ30วันกับ Mandala Talk สุดฟินแล้วอะค่ะเราก็ลองทำอย่างอื่นต่อเราจะเห็นว่าความไวของการฝึก ความไวของการรับรู้ การเรียนรู้จากตัวเองอะค่ะมันจะเพิ่มมากขึ้นอันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ ครูผึ้งพูดได้นะวันนี้ ว่าคลาสเนี้ยมันเป็นแบบนั้นเพราะจากการที่เรามีมาแล้ว10รุ่นเนอะแล้วก็ได้เห็น ได้เรียนรู้ได้รู้จัก ไม่ใช่แต่คนที่เข้ามาเรียนนะมันสะท้อนครูผึ้งด้วยเหมือนกันในการปรับมาเรื่อยๆแล้วมันได้เรียนรู้จากตัวเองเพิ่มมากขึ้น จากทุกๆคลาสที่ครูผึ้งสอนทุกๆครั้งมันคือการเดินทางของครูผึ้งด้วยเช่นกัน ไม่ใช่แค่การเดินทางของผู้เข้าเรียนนะคะเราล้วนแล้วแต่เติบโตและแบ่งปันซึ่งกันและกันในทุกๆการเรียนรู้ค่ะการสะท้อนอย่างที่ครูผึ้งเคยพูดและเคยไลฟ์ไปแล้วกับพี่มิโกะด้วยเนอะกับว่าเราเป็นทั้งครูและเป็นทั้งนักเรียนในคนเดียวกันเพื่อให้เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเราต่างเรียนรู้และสะท้อนซึ่งกันและกัน เรากำลังเป็นแบบอย่าง ทำให้คนตรงหน้าเราได้เห็นการสะท้อนบางสิ่งบางอย่างและเราก็จะได้กระเทาะตัวเราเองออกด้วย นี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดการเรียนรู้และแบ่งปันซึ่งกันและกัน เราต่างได้ทั้งคู่ค่ะ ไม่ได้มีใคร ได้แต่เพียงฝ่ายเดียวเราทั้งคู่ได้ ด้วยกัน ทุกฝ่าย ที่เข้ามาเรียนรู้เพราะเราต่างสะท้อนซึ่งกันและกันค่ะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ครูผึ้งเชื่อว่าทางด้านจิตวิญญาณมันช่างงดงามค่ะสำหรับการแบ่งปัน สิ่งเหล่านี้จริงๆวันนี้เอามาฝากนะคะสำหรับเรื่องของความอ่อนโยนเพราะมันดาลาสะท้อนให้เราเห็นความอ่อนโยนภายในอย่างแท้จริงจริงๆค่ะยิ่งทำเราจะยิ่งอ่อนโยนขึ้น แล้วเราจะยิ่งเห็นว่าพอเราเข้าไปเกาะถึงความสวยอย่างอันนี้ครูเพิ่งเห็นว่า พอเราเข้าไปเกาะถึงความสวยงามอะค่ะเราเริ่มตัดสินตัวเองมันต้องมีอะไรบางอย่างแล้ว ที่มันเข้ามาเกาะกลุ่มหัวใจเราแล้วเราไม่ทันสังเกตแล้วมันก็ปุ๊บเข้าไปในใจของเรานี่คืออีกสิ่งหนึ่งเป็นที่บอกว่าพื้นที่สังเกตเราจะอ่อนโยนขึ้นจริงๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะและได้รับความอ่อนโยนไปกับการระบายสีก็ดีการวาดมันดาร่าก็ดีวาดลายเส้นก็ดีการทำ dotting ก็ดีการทำรังโกลิก็ดีล้วนแล้วแต่เป็นพื้นที่ฝึกตัวเราเองทั้งสิ้นค่ะวันนี้ขอให้ทานข้าวให้อร่อยและมีความสุขนะคะกับวันอาทิตย์ตอนเย็น ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะที่มาอยู่เป็นเพื่อนครูผึ้งถึงตอนนี้ขอบคุณพี่มิโกะขอบคุณหนูแคทขอบคุณคุณตุ้มขอบคุณยูมิขอบคุณโค้ชซีขอบคุณน้องก้อยขอบคุณใครทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาแวะเวียนเข้ามาอยู่กันเป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ